มาอีกหนึ่งคันนะครับ Honda Civic FC นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดที่สุดในตารางแล้วนะครับ มันคือตัว Turbo RS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะ ดูไฟนงไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะ เป็น Full แอล อี ดี นะครับ มี Daytime มาให้ด้วย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็โลโก้นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ ดูทุกอย่างนะครับ มิติลงตัวนะครับ ล้อนะครับจะอยู่เฉพาะตัวเทอร์โบนะครับ ล้อลายนี้นะ สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เป็นสีที่เปิดตัวนะครับ เปิดตัวในงานกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ออปชั่นมาครบๆนะครับ ภายนงภายใน และสิ่งสำคัญนะครับ คันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวนะครับ มาดูภายในกันเลย มือจับนะครับก็จะใส่แบบชุดแต่งมานะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เพื่อกันลายนะ ให้ดูเลยนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นแบบเบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ วิ่งด้วยด้ายสีแดงนะครับ และเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปุ่ม push start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ แล้วก็มี cruise control นะครับ ทุกอย่างนะครับ เป๊ะหมดนะครับ แล้วก็มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ Honda Lane Watch นะครับ มีจอถอยนะครับ มี Navigator นะครับ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับ ภายในล้ำๆนะครับ และก็ระบบนะครับนี่ระบบกันชนช่วยเบรกนะครับ ข้างหน้านะครับ ระบบออกนอกเลนนะครับ มีมาอย่างครบครันนะ ดูข้างหลังนะครับ เบาะตึงเปี้ยนะครับ แทบจะไม่ได้มีคนนั่งเลยนะครับท่านลูกค้าครับ ได้รถเดิมบางนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับรถ Honda Civic FC RS คันนี้นะครับ มันคือเลขกิโลครับ แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ ท่านได้รถสภาพนะครับ เดิมๆ สวยๆนะครับ Honda Civic RS นะครับ มาครบคันเลยนะครับ คันนี้นะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มันคือค่าตัวของคันนี้นะครับ หายไปเป็นครึ่งนะครับ ป้ายแดงล้านสองกว่านะ ป้ายแดงล้านสองกว่านะครับ และวันนี้นะครับ ผมจัดให้ในราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ รถปี สิบเก้า มือเดียว หกแส สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถคันนี้นะครับ หรือจับจองผมบอกเลยนะครับ ว่าสีเดิมบางบางนะครับ เดิมแม้กระทั่งเลกเกอร์นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ คันนี้นะครับต้องรีบจับจองนะครับ เพราะว่ามันฮอตเหลือเกิน มันเลขกิโลน้อยนะครับ แล้วก็สภาพรถสวยนะครับ และดูนะครับ ฝั่งจากด้านซ้ายบ้างนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ตามทรงตามซอกน็อตไม่มีแกะนะครับ โอ้โห ใหม่จริงๆนะครับคันนี้นะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อผมนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า หก สอง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า หก สอง นะครับ ผมชื่อหนึ่งนะครับ สามารถโทรมาปรึกษารายละเอียดได้นะครับ กับ Honda Civic ตัว Turbo อาร์ เอส คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวนะครับ แรงแน่นอนนะครับ ท่านลูกค้าครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ และมันสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ รถเข้าใหม่ดีๆ สวยๆ ไมล์น้อยๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ